แบงก์ชาติดีใจอย่างมาก แล้วก็ในฐานะเจ้าบ้านเนี่ยไม่ใช่ดีใจธรรมดานะครับ เพราะนี่เป็นครั้งที่สองแสดงว่าก็ไว้ใจเรา ในการเป็น สถานที่ในการจัดกันมาเจอกันนะครับ ก็ต้องเรียนว่า องค์กรนี้ผมคิดว่ามีประโยชน์ แล้วก็แบงก์ชาติยินดีให้การสนับสนุนเต็มที่ เรามีเขาเรียกว่าเรามี ภัยทางการเงินซึ่งมาจาก สามปัจจัยที่เราทำให้เรามีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ อันแรกคือเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมากนะ แล้วก็พอเปลี่ยนเร็วมากเนี่ยมันก็ พวกมิจฉาชีพต่างๆเนี่ยมันก็มักอาศัย ช่องว่างจากการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีนะครับ บวกกับภาคอีสานเราเนี่ยเป็นภาคที่ ไม่ค่อยมีตังค์ พอคนจนเนี่ยนะแล้วเทคโนโลยีก็เรียนรู้ไม่ทันเนี่ย มันก็เลยเป็นช่องว่างทำให้เราเนี่ยถูกหลอกเยอะ ถูกข้อมูลลวงข่าวลวงในการที่จะหลอกลวงเราเยอะ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราอายุเยอะด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความเสี่ยงสามประการเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเทคโนโลยีมาเร็ว เรามีสตังค์น้อยและเราอายุมากหวานทั้งความดันอะไรอยู่ในตัวเดียวกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเนี่ยองค์กรโคแฟกเนี่ยมันจะเป็นองค์กรที่ เป็นเสริมภูมิต้านทาน เป็นการออกกำลัง เป็นการให้อาหารที่ดี ข้อแนะนำในการกินอาหารที่ดีให้กับประชาชนโดยเฉพาะชาวอีสานเรานะครับ บทบาทของแบงก์ชาติที่ผ่านมาในหนึ่งปีเนี่ยก็ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เราทำกับโคแฟกประมาณสามเรื่องหลักๆนะครับ ผมคงไม่ลงรายละเอียดเพราะเดี๋ยวมี session ที่ผู้ช่วยคมสันจะบอกอยู่แล้วนะครับ คือหนึ่งก็คือเป็นแหล่งให้ข้อมูลนะครับ เราใช้ไลน์ของโคแฟกนี่เยอะมากนะ แล้วเราก็ส่งผ่านไป ข้อมูลอะไรที่แบงก์ชาติต้องการเตือนประชาชน ซึ่งก็เตือนมาเป็นระยะระยะแล้วก็ส่งผ่านโคแฟกเป็นอีกช่องทางหนึ่งซึ่งประชาชนเข้าถึงได้ดีนะครับ นอกเหนือจากสื่อมวลชนที่เราใช้อยู่แล้วนะครับ อันที่สองก็คือร่วมมือเรื่อง fact check ก็คือตรวจสอบข้อเท็จจริงนะก็มีอะไรก็ประสานมาแล้วก็ตรวจสอบให้เลย โอ้ใช้แบงก์ชาติไปอ้างเยอะมากนะครับ ผู้ว่าเอ่ยดิจิตอลเอ่ยอะไรเอ่ยหลายอย่างที่เรารีบเช็คให้และเช็คให้เร็วนะฮะเรื่อง fact check ถ้าเราเช็คช้านี่ก็คือความเสียหายจะยิ่งเกิดขึ้น ยิ่งช้ายิ่งเกิด นะครับ แล้วอันที่สามคือเป็นแหล่งเรียนรู้ ก็คือแหล่งเรียนรู้คือเราใช้ที่นี่ในการจัดงานนะครับ เราจัดงานกับโคแฟกด้วยก็มี แล้วเราจัดงานเราเองก็มีในการที่จะเป็นเป็นศูนย์ในการที่จะบอกข่าวจริงข่าวลวงให้กับประชาชนทราบนะครับ แล้วผมก็คิดว่าองค์กรโคแฟกนี่มันมีประโยชน์มาก อย่างที่ผมบอกอะมันมาเร็ว ยิ่งเตือนเร็ว เราจะยิ่งหยุดความเสียหายได้มากขนาดนั้น ถามว่าหน่วยงานราชการไม่มีนะครับ ผมก็เป็นหน่วยงานราชการหน่วยหนึ่งเนี่ย แต่เนื่องจากหน่วยงานราชการเนี่ย มันแข็งมันตึง ทำอะไรเนี่ยมันถ้ามันได้องค์กรลักษณะที่กึ่งๆอย่างเงี้ยมันจะลู่มันจะลู่เร็วได้กว่า แล้วก็สามารถตอบโจทย์ให้กับประชาชน หยุดไฟนะครับ ไม่ให้มันลามได้เร็วกว่านะครับ
ตราบใด สังคมมนุษย์มีอยู่บนโลกเนี่ยเรื่องการหลอกลวงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มีคู่กันมาตั้งแต่โบราณแล้ว จริงหรือเปล่า นะ แม้กระทั่ง ซึ่งผลกระทบนะฮะมันก็ แคบกว้างต่างกัน อยู่ที่เจตนาด้วย นะ เจตนา ถ้าวงแคบที่สุดสมัยก่อน ก็คือเจตนาประสงค์ต่อทรัพย์ นะ มันก็จะต้องสมัยก่อนจะ ต้มกันหลอกกันก็ต้องเจอหน้ากัน จริงป่ะถ้าไม่เจอโอกาสยากแต่ถ้าผลกระทบในวงกว้างจะส่งผลให้ให้มีการเปลี่ยนแปลง ทางการเมือง นะครับ พระพุทธเจ้าท่านถึงบอกว่าให้อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆตามหลักกาลามสูตร ตอนนี้ ลองจากยาเสพติด ในคุกจังหวัดขอนแก่น บัญชีมา นะบัญชีมาลองจากยาเสพติด นะซึ่งน่าเป็นห่วงมาก นะซึ่ง เขาบอกว่าการไอ้ข่าวเฟกนิวเนี่ยที่เยอะที่สุดก็คือ ตอนนี้ยิ่งเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ไม่มีใครอยากเจ็บอยากตายแล้วฮะ อยากอยู่นานๆข่าวลวงเรื่องสุขภาพเนี่ยเยอะ นะแล้วเราก็ไม่ค่อยได้กรองกันหรอกนะเพราะไม่รู้จะกรองยังไงจะไปถามใคร นะฉะนั้นไอ้คำว่ารู้เท่าทันเนี่ย รู้เท่าเนี่ยอาจจะยาก รู้ทันนี่ก็ยังพอจะทำได้นะ นะฉะนั้นก็ อยากจะกราบเรียนว่า ผมค่อนข้างดีใจนะที่เรามีภาคีเครือข่ายศูนย์ต่อต้านข่าวลวงขึ้นมาก็เห็นด้วยท่าน ผู้อำนวยการอาวุโส ธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่า ภาครัฐเนี่ยมันตึงตัว กฎระเบียบมันเยอะ ศูนย์เนี่ย ในอนาคตเนี่ยก็ก็เห็นภาพถ้าเราทำกันเองในจังหวัดมันก็อาจจะ ประสิทธิภาพอาจจะไม่ครอบคลุม ถ้ามีเครือข่ายจังหวัดอื่นๆและในภูมิภาค เหมือนที่เราเราทำเราลุยเข้าไปในพม่าไม่ได้มันก็ต้องไปลุยคุยกับลูกพี่ใหญ่มัน นะก็ต้องไปคุยกับจีนบางทีถ้าเราสามารถสร้างเครือข่าย ต่อต้านข่าวลวงนี้ผมก็คือมันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่เป็นเหยื่อโดยเฉพาะ คนที่เป็นเหยื่อก็คนยากคนจนทั้งนั้นแหละ เหมือนผีซ้ำกรรมซัด
การทำงานกับ โคแฟค Thailand เนี่ยพวกเราทำงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะหลังจากที่เริ่มมีปัญหาเรื่องมิจฉาชีพเข้ามานะคะแล้วก็ในช่วงของโควิดที่เกิดขึ้นนะคะเราก็ยิ่งทำงานเข้มข้นเพราะว่ามีข้อมูลข่าวลวงมาตลอดนะคะ ภาคีเครือข่ายที่ทำงานกับเราแล้วก็เป็นคนมาปลุกพลังให้เกิดเครือข่ายต่อต้านข่าวลวงเกิดขึ้นก็คือทาง โคแฟก ไทยแลนด์ค่ะคุณสิรินทิพย์มั่นทรัพย์นะคะเป็นผู้ประสานงานโคแฟกชุมชนนะคะวันนี้มาร่วมกับเราด้วยองค์กรที่สองค่ะโคแฟกอีสานนะคะคุณกมลหอมกลิ่นนะคะวันนี้มาพร้อมทีมงานเดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ทำงานเข้มแข็งมากในพื้นที่อีสานใต้ทั้งสุรินทร์ศรีสะเกษอำนาจเจริญนะคะอุบลราชธานีคุณแม่ดรราตรีศรีวิไลวงศ์สิริพรนะคะคุณแม่อยู่กับเรามาตั้งแต่ปี หกสาม แล้วก็แต่งกลอนลำทำเป็นมิวสิกวิดีโอนะคะเดี๋ยวจะได้เอาไปให้จังหวัดช่วยเผยแพร่เพราะว่ากลอนลำมีผลกับผู้ฟังที่เป็นผู้สูงอายุนะคะซึ่งคุณแม่ก็เป็นคนช่วยเราผลิตสื่อตรงนี้เป็นสื่อสร้างสรรค์เราร่วมกับทางสภา วัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นนะคะวันนี้ท่านรองประธานสภาวัฒนธรรมมาร่วมด้วยต่อมาก็คือสภาองค์กรผู้บริโภคจังหวัดขอนแก่นนะคะท่านอาจารย์จิรนันท์ภาคเพียรนะคะรวมทั้งสมาคมผู้บริโภคจังหวัดขอนแก่นด้วยนะคะคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งวันนี้ให้ทางคุณสหโชคนะคะซึ่งเป็นคนทำอีสานอินไซต์ตัวจริงนะคะตำรวจไซเบอร์จังหวัดขอนแก่นนะคะวันนี้ท่านมาแล้วก็ ส่งตัวแทนมานะคะมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะอันนี้ก็เป็นภาคีที่ทำงานร่วมกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทางชมรมผู้ประกอบการวิทยุนะคะวันนี้ทางคุณวินิตนะคะกับภาคีก็มาด้วย แล้วก็ ภาคีองค์กรที่มาร่วมกับเราในปีนี้นะคะที่จะทำงานร่วมกันก็คือทางอีสานเรคคอร์ดค่ะคุณหทัยรัตน์นะคะซึ่งเป็นทีมที่จะเข้ามาช่วยทำเรื่องของการต่อต้านข่าวลวงนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเมืองความมั่นคงนะคะซึ่งพวกเราเนี่ยขาดอยู่ในเรื่องนี้นะคะเราเองมีทำเรื่องของเคสชาวบ้านเป็นหลักนะคะถูกมิจฉาชีพบ้างถูกหลอกปลอมเพจบ้างโทรศัพท์ต่างๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่อยากให้ทุกคนช่วยปรบมือให้ก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ซึ่งถือเป็นองค์กรต้นแบบก็ว่าได้นะคะเพราะว่าขับเคลื่อนเรื่องของภัยการเงินมาก่อนหน้าคนอื่นเลยนะคะโคแฟกเองนี่ก็มาทีหลังด้วยซ้ำไปนะคะแล้วก็พอธนาคารแห่งประเทศไทยจับมือกับโคแฟกก็เลยทำให้ในระดับพื้นที่เราทำงานกันได้อย่างเข้มข้นมากขึ้น
นิดนึงว่าสิ่งที่ประชาชนเข้าใจผิดแล้วก็ โทรสอบถามมาโดยตลอดก็คือว่า
อันนี้คือเอาไปแปะสไลด์เหรอ
ประชาชนเนี่ยทำธุรกรรมโดยตรง
เขียน อย่างความคิดขึ้นมาเฉย
กับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือไม่นะครับเช่นการฝากเงินการให้สินเชื่อการโอนเงินการตรวจสอบยอดเงินเกี่ยวกับใครก็ตามที่ อยากจะตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับทางทางการเงินเนี่ยจะโทรมาที่ธนาคารแห่งประเทศไทย และเข้าใจว่าแบงก์ชาติเนี่ยจะดำเนินการให้ได้ อันนี้ขอเรียนนิดนึงนะครับว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้ทำธุรกรรมทางการเงินโดยตรงกับประชาชนนะครับ บทบาทของธนาคารแห่งประเทศไทย เราทำธุรกรรมกับธนาคาร พาณิชย์ ธนาคารของรัฐ และเป็นที่ปรึกษาให้กับทางรัฐบาลนะครับ อันนี้คือบทบาทและหน้าที่หลักของเรานะครับทางด้านการเงิน ดังนั้นสิ่งที่ประชาชนสอบถามมานะครับ อยากจะให้เอ๊ะนิดนึงว่าถ้าเป็นเรื่องแบบนี้ เออจะสอบถามใครได้นะครับ ถ้านึกไม่ออกนะครับแบงก์ชาติมีเบอร์หนึ่งสองหนึ่งสามนะครับ อันนี้จะให้คำตอบที่แน่นอนแล้วก็ชัดเจนมาก เหมือนกับที่ท่านผู้อำนวยการอาวุโสได้เล่าไปนะครับ เรามีแหล่งข้อมูลที่ตรวจสอบได้ อันนี้หนึ่งสองหนึ่งสามเป็นท่อที่สำคัญมากนะครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะให้เพิ่มเติมนิดนึงเกี่ยวกับข้อมูลที่เราไปลงภาคสนามนะครับ ว่าเราไปเจออะไรบ้างนะครับ ว่าเคสแต่ละเคสเนี่ยมีการแอบอ้างยังไงนะครับ อย่างล่าสุดนี้ก็มีการแอบอ้างผู้บริหารแบงก์ชาตินะครับ เกี่ยวกับ การปล่อยเงินกู้โดยไม่มีดอกเบี้ย หรือแม้กระทั่ง ให้เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท อันนี้ว่าแบงก์ชาติสนับสนุนหรือให้เงินกับประชาชน หรืออีกล่าสุดก็คือว่าให้ประชาชนโอนเงิน มาให้แบงก์ชาติตรวจสอบ เนื่องจากว่าจะมีการโอนเงินจากต่างประเทศมาเข้าบัญชี แล้วโอนค่าธรรมเนียมให้ไปตรวจสอบ อันนี้คือสิ่งที่ทางแบงก์ชาติได้รับข้อมูลมานะครับ ก็เลยให้ข้อมูลแล้วก็ถือโอกาสแลกเปลี่ยนกับทุกท่านนะครับ ว่ากรณีอย่างนี้นะครับ แบงก์ชาติไม่ได้ทำธุรกรรมโดยตรงกับประชาชนนะครับ ในนี้โฟกัสลงมาอีกนิดนึงว่าอีสานเราเนี่ย โดนหลอกในเคสอะไรบ้างนะครับ ผมขอยกเป็นสามเคสหลักๆก็คือ ซื้อสินค้าออนไลน์ อันนี้โดนหลอกมากที่สุดนะครับ เกษตรกรเนี่ยเวลาโดนหลอกเนี่ยจะแยกเป็นสามกลุ่มอายุหลักๆด้วยกัน ถ้าเป็นผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะอยู่บ้านคนเดียวอยู่น้อย อันนี้จะโดน romance scam นะครับ หลอกมาตีสนิท หลอกให้เชื่อใจ หลอกให้เชื่อถือนะครับ เนื่องจากว่าอยู่บ้านแล้วไม่มีคนคุยด้วย อันเนี้ยจะมีโอกาสสูงที่จะโดนแบบลักษณะหลอกเป็นเพื่อน romance scam แล้วก็สุดท้ายหลอกให้โอนเงินนะครับ การหลอกให้ลงทุนนะครับ การหลอกให้ลงทุนตอนนี้ ที่เห็นมีอยู่สองเคสด้วยกันนะครับ ล่าสุดก็คือหลอกให้ลงทุนในเรื่องของทองคำกับหลอกให้ทุนในเรื่องของเทรดเงินตราต่างประเทศ อันนี้สองเคสที่เราลงพื้นที่มาที่เราเห็นนะครับ
ทางธนาคารมั้งที่รวบรวมมาก็ หลอกลวงขายสินค้าหรือบริการ เนาะ คนซื้อของไม่ได้ของซื้อของไม่ตรงปก อันดับสองหลอกให้โอนเงินเพื่อทำงานก็เหมือนท่านคุณแม่บอกเมื่อกี้ ให้กดไลค์กดแชร์ ให้ แยกลูกปัด แยกแยก แยกยางมัดผมมีไหม อีกคนนึงโดนแยกยางมัดผมอีกคนนึง โดนให้รวมยางมัดผมรวมสี เคยเห็นไหมมันตลกนะมันก็มีคนเชื่อนะ แฟนผมนะครับโดน บ้านรวยแหละบ้านรวยทำธุรกิจเหล็ก มีเงินมีเงินเก็บแต่ว่ามีมีเหตุที่ต้องใช้เงินด่วนไม่อยากขอพ่อแม่นะอยากได้เงินหนึ่งแสนบาทไม่รู้จะทำยังไงไป search ใน Google ว่ากู้เงินออนไลน์ เจอเพจหนึ่งปุ๊บคุยกันคุยไปคุยมาเขาว่าโอเคให้ได้แต่ว่าหักดอกเบี้ยไปก่อนนะ สิบเปอร์เซ็นต์ หมื่นหนึ่งใช่ไหมเราต้องโอนเงินให้เขาก่อนหมื่นหนึ่ง มันถึงจะโอนให้เราคืนเท่าไหร่แสน หรือเก้าหมื่นอะไรสักอย่างนี่แหละ ปรากฏว่าพอโอนไปปุ๊บ มันก็อ้างไงว่าติดคือคุณโอนพิมพ์อะไรผิดไม่รู้ มันจะให้พิมพ์ตรงหมายเหตุข้างล่างเวลาโอน ถ้าเราพิมพ์ผิดหรือลืมจุดทศนิยมมันบอกว่าให้โอนมาใหม่แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเราจะโอนคืนไอ้ยอดเมื่อกี้ให้คืนเป็นการโอนเพื่อให้ระบบมันตัดเงินอะไรไม่รู้โอนไปทำไปทำมาเสียเงินแปดแสนบาท เรื่องจริงอยู่ในระบบไทยพาณิชย์ออนไลน์ด้วยผมได้นั่งอ่านผม ขำเลย <laughs> อยากอยากเปิด ถ้าไม่ติดเรื่อง พี ดี พี เอ เลยผมอยากเอาเรื่องในนั้นมาเปิดให้อ่านให้ฟังให้อ่านให้ดูกันมากเลยว่ามันมีเรื่องอะไรแปลกๆเยอะคนอยากกู้เงินหนึ่งแสนทำไมไปเสียเงินแปดแสนบาท จริงๆผมอยากเชิญมาคุยด้วยซ้ำว่าตอนนั้นมันคิดอะไรอยู่นะมันบอกว่ามันช็อก คือจังหวะหนึ่งอ่ะไหนๆก็พูดละ โดนหลอกให้จ่ายค่าธรรมเนียมอะไรไปแล้วพอจังหวะหนึ่งรู้ตัวแล้วว่าโดนหลอกประมาณช่วงประมาณสี่แสนห้าแสนแล้ว อยากได้เงินคืนบอกฉันไม่เอาแล้วฉันอยากได้เงินคืนมันก็บอกว่า โอนไปสี่แสนแล้วนะอยากได้เงินคืนใช่ไหมได้ เดี๋ยวเราดำเนินการให้แต่คุณต้องโอนเงินสี่แสนเข้ายอดเดิมมาก่อนเพื่อให้ระบบ ถอนเงินอะไรของมันก็ไม่รู้ ตรวจสอบเงินอะไรสักอย่างมันมันมันก็พูดไม่รู้เรื่องไง คือเสียเงินไปแล้วก้อนแรกสี่แสนอยากถอนและอยากหยุดยุติกระบวนการนี้มันให้โอนอีกสี่แสนเรียบร้อย แปดแสนมีกูรูเยอะที่สุดในโลกมีพวกมีความรู้ทางการเงินที่แบบเปิดคอร์ส อะไรอะให้ความรู้เยอะที่สุดในโลกประเทศอื่นเขาไม่เปิดคอร์สอะไรมากมายเท่าประเทศไทยแล้วนะ ดังนั้น ไปเรียนรู้เองแล้วก็ลงทุนเองดีกว่าเนาะ อันดับห้าข่มขู่ทางโทรศัพท์ก็ไอ้พวกปลอมตัวเป็นตำรวจแอบอ้างว่าเป็นเจ้าที่ เอ เอส
อย่าเชื่อ อย่าแชร์ อย่าโอน